สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับรายการปุจฉาวิสัชนาทางสถานีโทรทัศน์ช่องธรรมะทีวี พบกับผมบัณฑิตปิ่นมงคลกุลเป็นผู้ดำเนินรายการนะครับ วันนี้ผม และทีมงานธรรมะทีวี อยู่ที่วัดญาณเวศกวันอำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมครับ วันนี้จะได้ เรียนสอบถามปัญหาธรรมะกับท่านพระครูธรรมธรครรชิตคุณวโร ผู้ช่วยเจ้าวาดวัดญาณเวศกวัน อำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐม ร่วมกันกราบนมัสการพระอาจารย์ครับนมัสการครับผม
ขอเจริญพร
ครับ มีคำถามจากท่านผู้ชมครับมาถามพระอาจารย์เช่นเคยนะครับคำถามนี้ถามว่า อยากจะรบกวนถามว่าอ่านหนังสือธรรมะบางเล่ม แนะนำว่าควร พยายาม ละวางจากกายและจิต เพื่อเข้าถึงการตายอย่างสงบ ในขณะที่ยังมีชีวิตอยู่ หรืออยากทราบว่าการ ละวางจิตนั้นสามารถทำได้อย่างไร โดยเฉพาะอย่างยิ่งจิตที่มีอารมณ์สุข และวิธีการปฏิบัติจนถึงสุดท้ายเพื่อไม่ต้องกลับมาเกิดอีกนั้น มีวิธีการอย่างไรคะ รบกวนช่วยแนะนำด้วยขอบคุณค่ะนี่เป็นคำถามมาครับอาจารย์ครับ
เจริญพรแม้ถามถามคำถามอย่างนี้ก็เหมือน
ครับ
อ่าต้องยกเอาหลักการในพุทธศาสนามาสอนทั้งหมดเลยเนาะ
ครับ
<laughs> ละวางกายและจิตนะเจริญพร
ครับ ครับ ครับ
ก็เข้าใจว่า ผู้ที่พูดนั้นก็มุ่งเอาผลในขั้นดีเลิศว่าถ้าละวางกายและจิต
ครับ
ได้เนี่ยก็จะทำให้เราไม่ต้องกลับมาวนเวียนในสังสารวัฏและก็
ครับ
พ้นจากความทุกข์ทั้งปวงได้
ครับ
แต่ในที่นี้ก็คงจะขอตอบเป็นตัวหลักให้เห็น
ครับ
นะ การละวางจากกายและจิตนั้นไม่ได้ทำเพียงแค่ว่าเรามานั่งฟังแล้วก็นั่งนึกเอาแล้วว่าเราจะละแล้วมันจะละได้
ครับ
เพราะอย่าลืมว่าในเรื่องของกายและรูปธรรมนะกายก็คือตัวรูปธรรมและนามธรรม
ครับ
จริงๆนามธรรมนั้นมีมากกว่าจิตนะก็ได้แก่ตัวสังขารก็คืออาการนึกคิดปรุงแต่งการหมายรู้คือตัวสัญญาความรู้สึกสุขทุกข์เฉยๆคือตัวเวทนา แล้วก็ภาวะรับรู้ก็คือจิต กลุ่มนี้พระพุทธเจ้าท่านรวมเรียกว่านามธรรม
ครับ
สิ่งเหล่านี้เราติดมานานแล้ว เรามักจะจับยึดว่าเป็นตัวตนเป็นของฉัน ไม่ใช่เพียงแค่ชาตินี้เท่านั้นแต่ว่าเราติดอย่างนี้มาตั้งแต่ภพชาติในสังสารวัฏอันยาวไกล
อืม ครับ
จึงเป็นเหตุให้เราต้องมาเกิด ดังนั้นเมื่อพระพุทธเจ้าตรัสรู้ท่านพบว่า ถ้าตราบใดที่เรายังจับยึดหรือติดยึดคาดหวัง อยู่กับรูปธรรมและนามธรรมเหล่านี้
ครับ
ตราบนั้นไม่มีวันพ้นจากความทุกข์ได้ก็ต้องกลับมาเกิดอีก ไม่ว่าจะเป็นภาวะดีแค่ไหนก็ตาม ภาวะเหล่านั้นเป็นภาวะที่จะไม่อยู่กับเรายั่งยืนเลยเพราะเกิดขึ้นแล้วจะเสื่อมสลายไปสุดท้ายเราต้องจากทุกภาวะ
ครับ ครับผม
ดังนั้นพระพุทธเจ้าท่านจึงสอนว่าให้พึงพิจารณารูปธรรมและนามธรรมเหล่านี้ นะโดยความที่มันเป็นของไม่เที่ยง นะเป็นที่ตั้งแห่งความทุกข์และไม่ใช่ตัวตน
อืม ครับ ครับ
เพื่อที่เราจะละจากอาการที่เราคาดหวังเพลิดเพลินยินดีและยึดติด นะเพราะว่าถ้าเราคาดหวังเพลิดเพลินยินดีและยึดติดสิ่งใด
อืม ครับ
เมื่อสิ่งนั้นแปรเปลี่ยนไปเราจะทุกข์ทันที
ครับ
นะท่านจึงกล่าวว่าสมุทัยก็คือตัณหาอุปาทานนี่แหละ เป็นเหตุที่ทำให้เราเกิดทุกข์
ครับ
เพราะฉะนั้นอาการตัณหาอุปาทานก็คืออาการเพลิดเพลินยินดีคาดหวังจับยึด อยากให้เป็นอย่างนั้นไม่อยากให้เป็นอย่างนี้
อืม อ่า
เนี่ยแหละเจริญพร ดังนั้นเมื่อท่านกล่าวอย่างนี้นะท่านก็มองมุ่งมองบอกว่าสูงสุดก็คือการละจากรูปธรรมและนามธรรม เมื่อเราละจากความเพลิดเพลินยินดีจับยึดในรูปธรรมและนามธรรมทั้งหลายได้ไม่ว่ารูปธรรมและนามธรรมทั้งหลายจะแปรเปลี่ยนไปอย่างไรก็จะไม่กระทบอีกเลย
อืม
และถ้าเราละได้เราจะไม่จับรูปธรรมและนามธรรมใหม่เข้ามาเป็นตัวตนอีกเมื่อรูปธรรมและนามธรรมในปัจจุบันนี้นะมันเสื่อมสลายไปแล้ว ตรงนั้นแหละจะทำให้เราพบกับความสุขที่แท้จริงได้
ครับ
อันนี้วิธีการจะทำอย่างไร พระพุทธเจ้าท่านก็เลยสอนไว้เป็นหลัก
ครับ
ในที่นี้ก็จะกล่าวให้เห็นเป็นหัวข้อพอเป็นรูปแบบ
ครับ
อย่างแรกเลย อาการที่เราเพลิดเพลินยินดีจับยึดในรูปธรรมท่านจะให้เริ่มจากรูปธรรมนี้ก่อน
ครับ
เพราะว่ารูปธรรมนั้นเห็นชัดเห็นง่าย แล้วก็จะสามารถละง่ายกว่านามธรรม วิธีการละอย่างแรก
อ่า
ก็คือละจากรูปธรรมที่อยู่นอกกายของเรา ละอย่างไรที่อยู่นอกกาย
นอกกายครับ ครับ
รูปธรรมที่อยู่นอกกายของเรานั้น
อ่า
นะโดยเฉพาะสิ่งที่ไม่มีชีวิตก็ได้แก่วัตถุสิ่งของต่างๆทำอย่างไรจะละจากอาการที่เราเข้าไปคาดหวังเพลิดเพลินยินดีและจับยึดในรูปธรรมเหล่านี้ได้
อ๋อ ครับ
หนึ่งเมื่อเราจำเป็นต้องใช้ เราก็ต้องรู้จักหาแต่เมื่อหามาได้แล้วนะต้องหามาด้วยความสุจริต
ครับ
ให้มันเป็นไปเพื่อพัฒนาจิตใจพัฒนาปัญญาให้เกิดความดีงามเพื่อเราจะใช้จิตใจและปัญญานี้เป็นอุปกรณ์ในการละกิเลสขั้นสูงต่อไปในภายหลัง
ครับ
นี่คือหามาได้อย่างสุจริต
ครับ
สอง เมื่อจะใช้ก็ต้องรู้จักใช้เพื่อเป็นการขัดเกลากิเลสในจิตใจ
ครับ
ไม่ใช่ใช้เพื่อตอบสนองกิเลสของตัวเองตามความชอบใจไม่ชอบใจ
ครับ
สาม รู้จักสละละเพื่อเพิ่มคุณคุณงามความดี
อืม
แล้วก็ละจะได้ละจากความยึดติดในรูปธรรมเหล่านั้น หลักนี้ก็คือหลักแรกที่พระพุทธเจ้าท่านสอนเอาไว้ในการทำบุญสำหรับคฤหัสถ์นั่นก็คือทานนั่นเอง
ครับ รู้จักสละ
รู้จักให้รู้จักสละให้เกิดประโยชน์
ครับ ครับ
นะอันนี้ก็คือตัวหลักการที่เราเรียกว่าทาน
ครับ
ดังนั้นถ้าเราให้ได้ก็หมายความว่าเราสามารถสละความยึดติดในวัตถุนั้นๆได้
อืม
นะแต่ถ้าให้ไม่ได้เนี่ยมันสละไม่ได้ใช่ไหม
เริ่ม เริ่มจากทานก่อน
เริ่มง่ายๆสำหรับคฤหัสถ์เริ่มจากทาน
อ๋อ ครับผม
ดังนั้นเมื่อจะให้ทานจริงๆหลักในการให้ทานมีมากกว่านั้น
ครับผม
แต่ให้หลักอย่างง่ายๆว่า เราให้ไม่ใช่เพราะว่าเราอยากได้อะไร
อืม
แต่เราให้เพราะเห็นว่าสิ่งเหล่านี้มันเป็นของชั่วคราว
ครับ
เราจะให้อย่างไรเพื่อให้เป็นการสละกิเลสในจิตใจและความยึดติดในวัตถุสิ่งของและเพื่อให้เกิดประโยชน์ต่อสังคมต่อสิ่งแวดล้อมโดยส่วนรวม
อ่า ครับ อืม
ประโยชน์ในที่นี้ก็จะเกิดทั้งประโยชน์ต่อผู้อื่น
อ่า
และก็ประโยชน์ต่อตนเองในแง่ของการสละกิเลสเกิดจิตใจที่ดีงาม
ครับ อ๋อ
เป็นการเกื้อกูลให้เกิดทั้งประโยชน์ต่อตนเองและผู้อื่นด้วย
เช่นเราเอ่อ ให้ทาน เป็นวัตถุเนี่ย ก็
เจริญพร
เราก็ต้อง ส-สละกิเลสเรื่องของ ความโลภหรือว่าความยึดติดไปด้วย
ถูกต้องเจริญพร
อ๋อครับผม
ดังนั้นจะเห็นว่า
ครับ
ชีวิตของคฤหัสถ์นั้นทำงานเก็บเงินกว่าจะได้เงินมากว่าจะได้วัตถุมามันยากลำบาก
ครับ ครับ ครับ
พอมันยากลำบากอย่างนี้ใจมันจะเข้าไปจับ
อ๋อ ครับ
ความรู้สึกตระหนี่ความรู้สึกหวงจะเกิดขึ้น
อ๋อ ครับผม
ความรู้สึกอยากได้มากกว่านั้น
อืม
<laughs> อยากได้ผลประโยชน์มากกว่านั้นมันจะเกิดขึ้นเห็นไหมถ้าไม่รู้จักสละตรงนี้แล้วเราก็มันก็จะอยากได้มากขึ้นมากขึ้นไปเรื่อยๆก็เป็นเหตุให้เกิดการแย่งชิงการทะเลาะเบาะแว้งการคอร์รัปชันการทำผิดต่างๆมากมายเนี่ยก็เพราะตัวนี้
ฮะ แล้วประเภททำบุญ ทำบุญ เอ่อ หวังผลเต็มไปด้วยความโลภอย่างนี้ก็ จะ จะ จะแก้ยังไงพระอาจารย์นะ
ถ้าเราให้ทานนะบางอันนี้ต้องยอมรับนะ
ฮะ ฮะ
สำหรับคนทั่วไปเนี่ยจะทำทานในขั้นสูงเพื่อสละกิเลสโดยตรงยังไม่ได้
ฮะ ครับ
ดังนั้นอย่างน้อยที่สุดให้รู้จักให้
ครับ อ๋อ ครับ
แต่แทนที่ว่าให้แล้วเพื่อ ที่จะหวังผลอะไรที่มันมากมายเกินกว่านั้น
ครับ
นะถ้าจะดีมากขึ้นไปกว่านั้นให้เพราะหวังผลนี่ก็ยังดีกว่าคนไม่ให้เลย
ครับผมครับใช่ครับ
ใช่ไหมใช่ ยังดีกว่าคนละโมบโลภมาก
ใช่ครับ <laughs> ครับ
ไม่รู้จักให้เลย นะ คนนี้อันนี้แย่ที่สุดใช่ไหม
ครับครับ
ถ้าแย่มากกว่านั้นก็คือถึงกับแย่งชิงทำผิดทำอกุศลเพื่อให้ได้มาซึ่งสิ่งเหล่านี้
ครับ
พวกนี้แย่ที่สุดเลย
ครับ
นะดีขึ้นมากว่านั้นก็คือให้ได้แต่ยังหวังผล
ครับ
นะอันนี้ก็ต้องยอมรับนะเพราะว่าคนเริ่มต้นใหม่ๆเนี่ยให้ยังหวังผลก็ยังดี
อืม ครับ ครับ
นะพระพุทธเจ้าท่านก็ยังตรัสในเรื่องของผลของทานนะเช่นผู้ที่ให้ทานมีจิตเสียสละ
ครับ
นะ ถ้าทำอย่างถึงพร้อมตายไปย่อมเข้าสู่สุคติโลกสวรรค์หากเกิดมาย่อมเป็นผู้ที่มีทรัพย์สมบัติมากหรือเป็นคนร่ำรวย
ครับ ครับ ฮะ
นะเมื่อท่านตรัสอย่างนี้เนี่ยนะคนบางท่านได้ยินได้ฟังอย่างนั้นเออทรัพย์สมบัติตรงนี้เนี่ยเรามีก็พอละรู้จักให้ดีกว่าจะได้เอาไว้เป็นทรัพย์สมบัติต่อไปในภายหน้าในชาติหน้าของเรา
ครับอืม
แม้เขายังหวังผลแบบนี้มันก็ยังดี
ครับผม
เพราะว่าในปัจจุบันของที่เขามีอยู่เขาจะรู้จักให้รู้จักสละ
อ๋อ
ในขณะที่เขาให้สละแบบนี้
ครับ อืม
เวลาให้แล้วมันจะเกิดความรู้สึกมีความสุขเกิดขึ้น
อ๋อครับครับอืม
เห็นไหมมันจะซึมซับเข้าไปโดยที่เขาไม่รู้ตัวทั้งๆที่ตอนแรกเนี่ยเขาให้อย่างหวังผล
ครับ
แต่เมื่อทำบ่อยๆทำบ่อยๆพอให้ไปเสร็จปุ๊บมีคนมาขอบคุณเขาเห็นคุณงามความดีจากการให้ทานแบบนี้จิตมันก็จะเริ่มถูกขัดเกลาขึ้นมา
อืม ครับ ครับผมอืม
ดังนั้นให้หวังผลยังดีกว่าคนไม่ให้เลย
<clears throat> ครับ
นะและจะดียิ่งกว่าคนที่ละโมบโลภมากจนกระทั่งทำผิดเพื่อหวังผลประโยชน์
ครับ อืม
นะ
ครับผม
ถ้าดีขึ้นไปมากกว่านั้นในแง่ของทานก็พัฒนาขึ้นมามากกว่านั้น
ครับ ฮะ
ไม่ใช่เพียงแค่ให้แล้วหวังผล
ครับ
นะให้หวังผลนั้น ถ้าเราจิตเราถูกพัฒนาขึ้นมามากกว่านั้น ก็จะเห็นว่าโอ้นอกจากเราทำแล้วเนี่ยนะสิ่งที่เราทำนั้นเป็นคุณงามความดี
ครับ
มีความภาคภูมิใจอิ่มใจในคุณงามความดีที่เราทำ
ฮะ
ถ้าอย่างนี้มันจะเริ่มไม่ไม่นึกถึงแล้วว่าผลที่ได้ต่อตัวเองจะเป็นยังไง
อืม
เพราะว่าพอจิตมันถูกพัฒนาขึ้นมาพอให้มากเข้ามากเข้าจิตมันถูกพัฒนาขึ้นมาเรายินดีกับการให้ อันนี้ก็จะถูกค่อยๆถูกพัฒนาขึ้นมา
อืม ครับ
จากเดิมให้ไม่ได้
ครับ
มาเป็นให้หวังผล
ครับ
แต่ก็จะหยุดแค่นั้น
ครับ
พอให้หวังผลเสร็จพอจิตถูกพัฒนาขึ้นมา มองไปให้มากกว่านั้น
ครับ
ผลที่ได้ไม่ใช่เพียงแค่ทรัพย์สมบัติที่เราจะได้ต่อไปในอนาคตหรือสวรรค์
ครับ
นี่เป็นการทำคุณงามความดี คราวนี้ก็เราก็จะมาภูมิใจดีกว่าเออเราทำความดีดีใจแล้ว
อ๋อ อ๋อ
นะเมื่อจิตใจดีงามอย่างนี้มันก็พัฒนาขึ้นมาอีก
อืม <clears throat> ครับอืม
พัฒนาขึ้นมามากกว่านั้น เออเราให้เราเป็นตัวอย่างให้กับอนุชนรุ่นหลัง เป็นตัวอย่างให้กับลูกๆ เออลูกๆจะได้ทำความดีไปอยู่บนสวรรค์ <laughs> ด้วยกัน อันนี้มันคราวนี้มันเริ่มกว้างแผ่กว้างเลยใช่ไหม
อืม ครับครับ
คุณงามความดีเริ่มแผ่กว้างขึ้นไปในสังคม
อืมครับ
คราวนี้พอทำมากขึ้นไปกว้างกว่านั้นก็ใช้ปัญญาพิจารณา
ฮะ
ให้เพราะฝึกพัฒนาตัวเอง มีความภูมิใจอิ่มใจที่ได้ให้
ครับ
เห็นไหมเนี่ยเริ่มจากทานเนี่ยถ้าค่อยๆพัฒนาขึ้นมาทีละระดับ
ครับ
ให้เหมาะกับคนในแต่ละกลุ่มแต่ละกลุ่มเราจะสามารถดึงเขาเข้ามาสู่คุณงามความดีได้ จากจุดที่เขายืนอยู่
อืม
อันนี้เริ่มต้นเลย
อันนี้ก็เป็นการให้
เจริญพร
โดย อ่าเกี่ยวกับเรื่องของนอกกายก่อน
ของนอกกายใช่
ของนอกกายวัตถุต่างๆ
วัตถุสิ่งของ
ครับ
นะ
ครับ
อันนี้อย่างแรก
ครับ
เมื่อพัฒนาตรงนี้ขึ้นมาได้แล้ว พอจิตใจเขาก็เริ่มดีขึ้นมา
ครับ ครับ
ไอ้ความรู้สึกที่จะไปแย่งชิงเบียดเบียนผู้อื่นเพื่อให้ได้มาซึ่งทรัพย์สินเนี่ยมันก็จะเริ่มลดลง
ครับ
นะ
อืม
ดีขึ้นไปมากกว่านั้นให้ที่ตัว หรือเรียกว่าทำบุญที่ตัว เมื่อกี้นอกตัวใช่ไหม
ทำบุญ ฮะฮะทำบุญฮะ
ทำบุญนอกตัวตอนนี้ทำบุญที่ตัว
ครับ
ทำบุญที่ตัวก็คือสามารถละสละ อุปนิสัยและการเบียดเบียนที่มีต่อผู้อื่นได้
อ๋อนี่ก็จะ
อันนี้จะสูงขึ้นมากว่าทานละ
จะยากขึ้นมา
ยากขึ้นมาอีกนิดหนึ่งใช่ไหม
<laughs> ฮะ
ไอตอนแรกวัตถุมันก็ยังติดอยู่ใช่ไหม
ฮะ ครับ
แต่ที่พอมาที่ตัวคราวนี้เนี่ยจะมาเริ่มฝึกตัวละ
อ่า
นะคราวนี้ฝึกตัวในที่นี้ก็ให้ได้ให้อะไรเอ่ย
ทำ ครับ
สามารถสละหรือละ การกระทำที่ไม่ดีได้
ครับ
การพูดที่ไม่ดีได้
ครับอืม
ดีมากกว่านั้นสามารถให้การกระทำที่ดีและการพูดที่ดีต่อบุคคลที่อยู่รอบข้าง
ฮะ
แล้วก็ต่อสิ่งแวดล้อมได้
อ๋อ
นี่อันนี้พัฒนาขึ้นมา
คืออะไรที่
อันนี้เริ่มละละ
อะไรที่ไม่ดีก็ต้องละละละไป
อะไรที่ไม่ดีก็พร้อมที่จะละสละก็ถือว่าเป็นการให้ใช่ไหม
ครับ ใช่ครับผม
เป็นการสละออกไปนั่นเอง
ครับอืม
อันนี้ก็เรียกว่าสละการพูดและการกระทำที่ไม่ดีได้
ฮะ
และพร้อมที่จะให้การพูดและการกระทำที่ดีต่อทุกๆคน
อืมครับ
ตรงนี้เขาก็จะถูกฝึกขึ้นมาอีกระดับหนึ่ง
ครับผม
การทำบุญในลักษณะอย่างนี้
ฮะ
ก็จะเป็นการเรื่องของการสละละ สละละอะไรสละละ วัตถุภายนอกและพฤติกรรมของตนเองที่เป็นรูปธรรมสละละความรู้สึกและความคิดที่ไม่ดีที่เป็นความรู้สึกความคิดแบบหยาบถึงกับไปเบียดเบียนผู้อื่นได้
อืม ครับ ครับ
แล้วก็เป็นการพัฒนาการพูดการกระทำที่ดีงามพัฒนาจิตใจที่ดีงามขึ้นมา
อันนี้เหมือนกับ ศีลกันป่ะครับอาจารย์
นี่แหละคือศีลแหละ
อ่าเพราะว่าเราไม่ไปฆ่าสัตว์เราไม่ไปลักทรัพย์เราไม่ไปประพฤติผิดในกามไม่
ใช่
ไปเสพสุรา
ไม่ ไม่พูดปด
ไม่พูดปดเนี่ยครับ
ไม่พูดส่อเสียดไม่พูดเพ้อเจ้อไม่พูดคำหยาบนี่แหละ
อ๋อ ครับครับ
เนี่ยอันนี้ก็เป็นการสละเหมือนกันใช่ไหม
ครับครับผม
คราวนี้ไอ้ตอนแรก วัตถุนี่มันติดสำหรับคนทั่วไปพอเริ่มสละวัตถุได้ไอ้สละตรงนี้เออมันเริ่มทำได้ละ
ฮะ ครับ อ๋อ
จิตมันเริ่มมีกำลังขึ้นมา
ครับครับครับผมอืม
ใช่ไหม งั้นขั้นต่ำสุดก็คือไม่เบียดเบียน
ครับครับ
ขั้นดีมากขึ้นไปมากกว่านั้นก็คือพูดและกระทำแต่ในสิ่งที่เกื้อกูลพร้อมช่วยเหลือเกื้อกูลต่อผู้อื่น
อ๋อ
อ้าวนี่แหละเป็นศีลแหละเห็นไหม
ครับผมอืมครับ
คราวนี้ก็จะเริ่มสละ รูปธรรมและนามธรรม
ครับ
ที่ไม่ดีอย่างหยาบๆออกไปได้
ครับผมฮะ
ใช่ไหมสละจากภายนอกนอกกายคราวนี้มาที่การกระทำพฤติกรรม
ครับ ฮะ ครับ
ของตนเองทั้งการพูดและการกระทำอันนี้ก็มาที่ตัวละ
อืม
คราวนี้เริ่มละออกได้แล้วใช่ไหม รูปธรรมและนามธรรมประเภทที่ไม่ดีและเป็นอกุศลนะรูปธรรมต่างๆที่เราเคยติดยึดตอนนี้เริ่มละออกไปได้ละ
ครับ ครับครับ
เอาอันนี้เราเรียกว่าละกิเลสอย่างหยาบ
ครับผม
นะ ก็ด้วยทานและศีล
ครับ
ขั้นสูงขึ้นไปมากกว่านั้นถ้าบุคคลพัฒนาขึ้นได้มากกว่านั้น
ครับ ฮะ
คราวนี้มาละอย่างละเอียดละ
ครับ
ละอย่างละเอียดนี้ บางทีพระเดชพระคุณ ท่านเจ้าคุณพระพรหมคุณาภรณ์ท่านจะใช้คำว่าทำบุญที่ในตัวของเรา
ครับ
นะเมื่อกี้นอกกาย
ครับ
ที่กาย
ครับ
คราวนี้เข้าไปข้างใน
ในกาย
ในกายอ้าวไม่ใช่ในกายแล้วเข้าไปที่ภายในก็คือจิตใจเลย
ภายในจิตใจ
ในจิตใจอันนี้อยู่เหนือกว่ากายแล้ว
อ๋อ ฮะ ฮะ
ถ้าจิตใจตรงส่วนนี้ก็เริ่มต้นตั้งแต่คิดนึกพูดกระทำแต่ในสิ่งที่ดี
<clears throat> ครับ
มีความเลื่อมใสศรัทธาในคุณงามความดี นะ
ครับ
มีความเพียร ในการกระทำในการละอกุศลในการเจริญกุศลมีสติ
ครับ ครับ
จิตใจสงบตั้งมั่นอยู่กับความดีงามมีปัญญาทำอะไรด้วยการคิดพิจารณา
ครับอืม
นะมีความเสียสละ นะทำแต่กรรมดีอย่างนี้เป็นต้น
ฮะ
นะกลุ่มนี้ ไม่จำเป็นว่าโยมจะต้องเพียงแค่มาเดินจงกรมหรือนั่งสมาธิ แม้อยู่ในชีวิตประจำวันเราก็ทำได้ใช่ไหม
อืม ครับครับ
ว่างๆแทนที่จะเอาหนังละครอะไรมานั่งนึก เราก็เอาเรื่องราวที่ดีงาม เอาคุณของพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์คุณงามความดีของบุคคล
ครับ
ผู้อื่นบ้างหรือที่เราทำบ้างมานั่งนึกนึกแล้วก็ภูมิใจอิ่มใจเราจะได้เกิดกำลังใจอยากจะทำสิ่งเหล่านั้นอีก
อืม ครับ
เนี่ยแหละอันนี้ก็เรียกว่ากำลังสละใช่ไหมสละความคิดที่ไม่ดีโดยการสร้างความคิดที่ดีและปรุงแต่งจิตที่ดีขึ้นมาแทน
อ๋อ อันนี้เปรียบได้กับการ ทำสมาธิภาวนาหรือเปล่าอาจารย์อาจารย์
เจริญพรส่วนใหญ่สมาธิภาวนาถ้าพูดในภาษาไทยเราจะมักหมายถึงการนั่งเฉยๆ
ฮะ ฮะ อ๋อ
นะถ้าจะเรียกอย่างรวมๆเราเรียกว่าจิตตภาวนา
จิตตภาวนา
จิตตภาวนาก็คือการพัฒนาจิตใจ
ครับผม
ให้เป็นจิตใจที่มีคุณธรรมความดีงามมีคุณภาพเป็นจิตใจที่มีความสามารถมีสมรรถภาพไม่ถูกกระทบง่ายเป็นจิตใจที่เป็นสุขมีสุขภาพจิตดี
ครับ อืม ไม่ฟุ้งซ่าน
ไม่ฟุ้งซ่านสงบสุขผ่องใสดีงาม
ครับ
เนี่ย
อ๋อ
ตอนนี้เราเรียกว่าเราเริ่มละ
ฮะ
ละนามธรรมที่ไม่ดีแล้ว
อ๋อ
ใช่ไหมนี่เริ่มละนามธรรมที่ไม่ดี
กิเลสที่อยู่ในใจเราเนี่ยนะฮะ
โดย ที่อยู่ในใจเราเนี่ยจะเริ่มจะเริ่มละออกมาแต่ยังละได้ไม่เด็ดขาดอันนี้เราเรียกว่าละได้โดยการที่ข่มเอาไว้เพราะขณะจิตใจดีงามภาวะที่ไม่ดีมันก็เข้ามากระทบไม่ได้
ครับผม ครับ ครับ ครับผมครับ
นะ อันนี้เราเรียกว่าละในขั้นภายใน
ครับผม
ในขั้นของนามธรรม
ครับ
ดีขึ้นไปมากกว่านั้นมีเวลาก็ฝึกจิตให้มีกำลังมากกว่านั้นให้มีความเข้มแข็งตั้งมั่นอยู่ในคุณงามความดีมากกว่านั้นก็ด้วยการปฏิบัติสมาธิที่เป็นรูปแบบ แต่ในชีวิตประจำวันก็พึงปฏิบัติจิตภาวนาไปที่ไหนอย่างน้อยที่สุดตั้งจิตเมตตากับทุกๆคน
อืม
ไม่คิดถึงผู้อื่นในทางที่ไม่ดี
อืม ครับอืม
นะพยายามนึกถึงผู้อื่นในทางที่ดีตั้งจิตเมตตากรุณามุทิตา
อืม
มีศรัทธาในคุณงามความดีและการกระทำดีว่าทำดีผลดีย่อมเกิดขึ้น
ครับ ครับ
พอเราน้อมนึกอย่างนี้จิตจะถูกพัฒนาขึ้นมา
อืม ครับผม
อันนี้เราเรียกว่า ทำบุญที่ในตัว
ครับผม
นะอันนี้ทำบุญที่ในตัวเนี่ยมันก็ยังมีตัวตนอยู่
ฮะ ฮะ
ดีขึ้นไปมากกว่านั้น
ครับ
ทำบุญประเภทที่ทำให้พ้นจากความเป็นตัวตน
อ๋อ ทำยังไงครับ
พ้นจากรูปธรรมและนามธรรม
ทำยังไงครับอาจารย์
<laughs> เจริญพร
ฮะ
ในการปฏิบัติในขั้นนี้
ฮะ
ก็ด้วยการที่เมื่อจิตใจเราสงบแล้ว
ครับ
เรายกเอารูปธรรมก็คือกายนี้
ครับ
และความคิดความรู้สึกต่างๆขึ้นมาสังเกตด้วยใจที่สงบ
ครับ
เราจะเริ่มเห็นความจริงของธรรมชาติที่พระพุทธเจ้าท่านตรัสแสดงไว้ว่า
ครับ ครับ
รูปธรรมเหล่านี้มันเกิดและดับอยู่ตลอด
ครับอืม
เป็นที่ตั้งแห่งทุกข์จับยึดเมื่อไหร่ทุกข์เมื่อนั้น
ครับ
และไม่มีภาวะใดเลยที่จะเป็นไปได้ดังใจของเราหรือเป็นตัวตนของเรา
ครับอืม
เมื่อเราเริ่มเห็นความจริงตรงนี้
ครับ
นะใจของเราที่ผูกยึดในรูปธรรมคราวนี้จะเริ่มละออกมาจริงๆแล้ว
ครับผม
แม้ในนามธรรมก็คือความคิดความรู้สึกต่างๆเรานั่งอยู่นิ่งๆพอใจสงบโยมลองสังเกตดูก็ได้
อืม ครับ
ความสุขนี้ไม่เคยอยู่คงที่กับโยมเลย
ครับ
สุขเกิดขึ้นเดี๋ยวมากขึ้นเดี๋ยวลดลงแล้วก็กลายเป็นความรู้สึกเฉยๆทุกข์เกิดขึ้นมากขึ้นลดลงเดี๋ยวก็กลายเป็นความรู้สึกเฉยๆ
ครับ ครับ
ความรู้สึกเฉยๆเกิดขึ้นเดี๋ยวก็หายกลายเป็นสุขหรือทุกข์ใช่ไหม
ใช่ครับ
ความคิดก็ไม่เคยอยู่คงที่เลย
ใช่ครับ ครับ
เกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไปอยู่ตลอดใช่ไหมใช่
ใช่ครับ
แม้กระทั่งการรับรู้มันก็เปลี่ยนอยู่ตลอด
ครับอืม
เนี่ยเราก็จะเห็นว่าโอ้ที่ผ่านมาเนี่ยแหมเราไป หลงผิดเองนะคิดว่าสิ่งเหล่านี้มันเที่ยง
ครับครับ
มันเป็นตัวตนมันจะทำให้เราสุขได้ตลอดเพราะว่าสิ่งเหล่านี้พอมันแปรเปลี่ยนถูกกระทบปุ๊บ
อืม
มันไม่ได้ดังใจเมื่อไหร่ทุกข์เกิดขึ้นทันที
ครับ
การปฏิบัติอย่างนี้พระพุทธเจ้าท่านได้ตรัสสอนเอาไว้
ครับ
โดยการยกเอารูปธรรมและนามธรรมนี้ยกขึ้นมาสังเกตเราจะเห็นลักษณะของธรรมชาติ
ครับ
ก็คือความเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา พอเราเห็นว่ามันเป็นแก่นสารไม่เป็นสาระอย่างนี้
อืม ครับ
ใจของเราที่เคยเข้าไปจับยึดคาดหวังมันจะค่อยลดลงเห็นละสิ่งเหล่านี้ไม่ใช่สิ่งที่น่าเพลิดเพลินยินดี ตอนนี้แหละจิตใจของของเราปัญญาของเราเริ่มเกิดก็จะเริ่มวางจากรูปธรรมและนามธรรมเหล่านี้ได้ หากทำได้อย่างถึงที่สุดเขาย่อมวางจากรูปธรรมและนามธรรมทั้งหลายทั้งปวงได้
อืม ครับ
ผลที่เกิดขึ้นก็คือวิมุตติหรือความหลุดพ้น การปฏิบัติในขั้นนี้
อ๋อ ครับ
ในทางพระพุทธศาสนาท่านก็เรียกว่าปัญญาภาวนาหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งในเรื่องของการปฏิบัติกรรมฐานก็คือวิปัสสนากรรมฐานนั่นเอง
ครับ ครับ
ตอนนี้เราเรียกว่าปฏิบัติเพื่อการละจากความเป็นตัวตนละจากรูปธรรมและนามธรรมทั้งหลาย
ครับผม
เจริญพร
ครับ ก็ ฟังพระอาจารย์แล้วผมเชื่อว่าท่านผู้ถามคำถามมาก็น่าจะ เข้าใจนะครับว่าการที่จะ ละ วางจากกายและจิตได้เนี่ยนะครับก็ มีวิธีการอย่างไรบ้างนะครับซึ่ง วันนี้ทางรายการนะครับต้องกราบนมัสการ ขอบพระคุณท่านพระครูธรรมธรคันชิต คุณวโรผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดญาณเวศกวันอำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมครับกราบนมัสการขอบคุณพระอาจารย์มากครับผม
ขอเจริญพร